ร่วมพูดคุยนะคะกับทาง InnovestX ด้วยนะคะว่าแล้วอะไรล่ะที่เราต้อง concern กันเป็นพิเศษเกี่ยวกับภาพของเศรษฐกิจและการลงทุนในช่วงปีนี้กันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ร่วมพูดคุยกับทางดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์ค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะดร.สวัสดีค่ะ
ดรออสตินสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับสวัสดีครับพี่วิทย์ครับครับผมครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
นะครับผม
สวัสดีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้เป็นแหล่งข่าวคนแรกที่ยอมตื่นเช้ามาพูดคุยกับเราในเวลานี้นะครับ
ครับครับครับ
เราไม่ได้เรียงนะครับ A B C D นี่ออสตินคนแรกนะเดี๋ยวไม่ใช่พรุ่งนี้เป็นโบ๊ทอะไรอย่างนี้นะทีนี้ถามดรออสตินก่อนปีนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าความไม่แน่นอนยังคงสูงเหมือนเดิมนะครับอยากให้ดรออสตินเล่าให้เราฟังนิดนึงนะครับในกรณีของเรื่องของปัจจัยต่างๆที่เราจะต้องเฝ้าจับตามองในปี
อ๋อ ครับ ครับ
2567 ครับ
ครับก็ ปัจจัยที่ต้องจับตาในปี 2567 หรือปี 2024 นะครับผมก็อย่างที่เคยมาเรียนนะครับผมเรามอง 7 ประเด็นด้วยกันแต่ว่าคราวนี้พอมาเป็นในเรื่องของกลุ่มดัชนีเศรษฐกิจและก็การลงทุนและการที่เราต้องติดตามนะครับผมก็มีเรียกว่า 7 กลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับผมว่าโดยภาพเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะช่วงปลายปีนี้ดูเหมือนจะดีกว่าที่หลายฝ่ายรวมถึงเราคาดไว้นะครับผมก็คราวนี้ประเด็นที่หลายฝ่ายมองก็คือว่าภาพเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังจะไปต่อได้หรือไม่นะครับผมจะเป็น soft landing หรือว่าเป็น recession นะฮะก็ประเด็นเหล่านี้เนี่ยคงต้องติดตามกันนะครับผมนะประเด็นที่2ก็คือเศรษฐกิจจีนนะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันก็ช่วงส่งท้ายปีนะครับผมตัวเลขเศรษฐกิจจีนก็ออกมามีความน่ากังวลในหลายจุดนะครับผมล่าสุดจะเป็นเรื่องของตัว PMI นะฮะของทางการนะก็ออกมาค่อนข้าง ลดลงด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราคงก็ต้องมาจับตานะฮะในเรื่องของว่าถ้าเศรษฐกิจจีนจะมีทิศทางที่ชะลอลงแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะมีมุมมองในแง่ของประสิทธิภาพในแง่ของนโยบายการเงินการคลังที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจยังไงนะครับประเด็นที่3นะฮะหรือกลุ่มที่3ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะครับผมก็เศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ในช่วงปลายปีนะครับผมที่ผ่านมาในฝั่งของหลายทางการหลายฝ่ายรวมถึงแบงก์ชาตินะฮะก็ออกตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะครับผมก็จะเห็นภาพว่าค่อนข้างเปราะบางนะฮะฟื้นตัวแต่ว่าค่อนข้างเปราะบางคราวนี้หลายประเด็นนะครับผมที่คงต้องติดตามต่อไปไม่ว่าจะเป็นส่งออกบริโภคลงทุนเกษตรและก็อุตสาหกรรมนะครับอันนี้ก็คือการฟื้นตัวของไทยนะฮะอันที่4ก็คือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับผมซึ่งภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยถ้าลิงก์เข้ามาสู่ในเรื่องของ การลงทุนนะฮะเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนอย่างที่พี่วิทย์เคยถามไว้นะครับผมประเด็นหลักคือจะต้องดูในเรื่องของโภคภัณฑ์เป็นหลักนะครับผมเราก็มาจับตาดูในกรณีนี้ว่าสินค้าโภคภัณฑ์จะมีปัญหาไหมเหมือนสมัยที่ตอนที่คลองสุเอซมีปัญหานะครับผมตอนนั้นเรื่องของโภคภัณฑ์รวมถึงการส่งออกอะไรต่างๆเนี่ยการค้าก็มีปัญหาไปนะครับผมประเด็นที่5ก็คือในเรื่องของการเงินนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะกระทบต่อในเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรเป็นหลักซึ่งเราต้องไม่ลืมกันว่า ถึงแม้ดอกเบี้ยจะไม่ขึ้นแล้วในกรณีของอเมริกาแต่ว่าการทำ QT ยังทำอยู่นะครับผมดูดในเรื่องของสภาพคล่องกลับไปทำให้เรื่องของตัวบอนด์ยิวเนี่ยตามหลักการมันควรที่จะต้องเด้งขึ้นนะครับผมอันนี้ไม่รวมถึงกรณีอื่นๆนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องจะติดตามกันตรงนั้นกลุ่มที่6คือเรื่องของค่าเงินบาทนะฮะจริงๆคือค่าเงินของทั้งโลกแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับผมก็คือในเรื่องของการเมืองอย่างที่ คุณเมย์พิวิทย์ได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะทั้งในเรื่องของตัวไต้หวันนะครับผมแล้วก็เรื่องของอเมริกาที่จะมีการเลือกตั้งตอนปลายปีด้วยครับผมก็7ประเด็นนะครับผมครับ
ค่ะ มาเริ่มกันที่ในฝั่งของสหรัฐกันเลยนะคะดร.คะ
ครับ ก็ในฝั่งของสหรัฐอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อกี้นี้นะครับผมภาพหลักๆเนี่ยเราจะเห็นภาพว่าเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงปลายปีเนี่ยซึ่งตัวเลขถ้าเป็นทางการก็คือจะเป็นไตรมาสที่3นี่ออกมาค่อนข้างดีนะครับผมตัว GDP ถึงแม้ประกาศครั้งสุดท้ายจะชะลอลงเล็กน้อยนะฮะเหลือประมาณ 4.9 นะครับผมมาเยียร์เยียแล้วก็ 2.9 QOQ เนี่ยนะครับผมแต่ว่าก็ยังไปได้ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เงินเฟ้อที่ประกาศในช่วงปลายปีเงินเฟ้อ Core PCE ก็ออกมาเรียกว่าลดลงตามที่เฟดคาดเลยนะ 3.2 เลยนะครับผมนะ ในขณะที่การค้าในช่วงปลายปีนะครับผมการช้อปปิ้ง รวมไปถึงเรื่องของช่วงคริสต์มาสหลังคริสต์มาสใช่ไหมฮะก็ตัวเลขออกมาก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการซื้อสินค้าออนไลน์ซะมากกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกไปจับจ่ายเนี่ยการออกไปกินดื่มนะพูดง่ายๆก็ยังดีอยู่แต่ว่าเรื่องของตัวการซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้านี่ก็จะชะลอลงแต่ว่าเรายังค่อนข้างกังวลนะฮะโดยมี3ดัชนีที่เราต้องติดตามนะครับอันแรกก็คือในเรื่องของดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของ Conference Board เนี่ยเราเห็นสัญญาณของการที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมตอนนี้ยังติดลบอยู่ 8% นะครับผมซึ่ง ถ้าเทียบกับดัชนีนี้นะฮะซ้ายมือล่างเนี่ยนะฮะถ้าเทียบกับในช่วงวิกฤตก่อนๆไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าตัวเรื่องของ .com bubble นะฮะตอนปี 2001 หรือว่าตอน 2008 ก็ตามเนี่ยเลเวลของการลดลงมันคล้ายๆกันนะฮะไปดู ISM ดัชนี ISM ก็คล้ายๆกันฉะนั้นภาพเศรษฐกิจอเมริกาคงยังต้องติดตามอยู่นะครับผมการใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยแต่ว่ารายได้ที่ชะลอลงมันก็ทำให้ยอดผิดนัดชำระหนี้บัตรเครดิตก็สูงขึ้นตอนนี้ก็สูงขึ้นต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเมื่อไตรมาสก่อนหน้านะครับผมตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ 3% 2.98 นะครับผมนะแล้วก็สูงกว่าช่วงก่อนโควิดด้วยนะครับผมก็คงต้องติดตามตัวนั้นว่า คนจะยังเอายืมเงินในอนาคตมาใช้ผ่านบัตรเครดิตหรือเปล่านะฮะรวมไปถึงที่สำคัญที่สุดก็คือวันศุกร์นี้นะฮะก็ต้องติดตามเรื่องของตลาดแรงงาน non-farm payroll นะครับผมว่าจะยังสามารถเติบโตได้ต่อเนื่องหรือเปล่าซึ่งตอนนี้สัญญาณของภาคตลาดแรงงานก็อาจจะค่อนข้าง สับสนนะครับผมถ้าเผื่อดูในเรื่องของการจ้างงานของ ADP เนี่ยลดลงค่อนข้างมากนะครับผมก็ตำแหน่งงานเปิดใหม่ก็ค่อนข้างมากโดยสรุปก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยภาพของเศรษฐกิจอเมริกายังค่อนข้างดีอยู่ในปีนี้นะครับผมเรื่องของรายได้เรื่องของการจ้างงานเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยจะยังดีต่อไปหรือเปล่านะครับผมซึ่งในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าจะมีความเสี่ยงมากขึ้นทั้งด้านการผลิตการเงินและก็ภาคตลาดแรงงานครับผมครับ
ครับออสตินทีนี้สหรัฐเนี่ยเราเห็นละว่าหลีกเลี่ยงทางด้านของ
ครับ
recession จีนหลายคนบอกว่าปีนี้คือปีที่แล้วนะฮะ66เนี่ยไม่ถึง 5% หรอก
ครับ
ถึงหรือเปล่าไม่รู้ข้อแรกก่อน2แล้ว prospect มองมาปีนี้ปีมะโรงบ้างจะเป็นมังกรทองหรือเป็นมังกรไม้หรือเป็นมังกรดินสำหรับจีนครับ
ครับ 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 <laughs> ก็คือ มังกรนะครับคงอาจจะไม่ถึงกับมังกรทองนะครับผมแต่ว่าก็คงน่าจะไปได้ต่อเนื่องแล้วกันนะครับผมเพราะว่าทรายของช่วงปลายปีเนี่ยถึงแม้เศรษฐกิจโตได้แต่ว่าก็ต่ำกว่าที่หลายฝ่ายคาดนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการจับจ่ายนะยอดค้าปลีกนี่ก็ค่อนข้างชะลอลงนิดนึงนะฮะแล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยนะครับผมนะฮะ ในขณะที่การผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ถือว่าเริ่มฟื้นขึ้นนะ 6% กว่านะครับผมแต่ว่าถ้าไปดูไส้ในเนี่ยก็ยังค่อนข้างเปราะบางรวมไปถึงตัวเรื่องของ PMI อย่างที่ได้เรียนไปนะครับผม PMI ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ออกมาค่อนข้างแย่ในฝั่งของ ตัวภาคการผลิตนะครับผมในขณะที่ภาคบริการอันนี้น่าสนใจนะอาจจะเป็นสัญญาณดีสัญญาณใหม่นะครับผม มังกรทองหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแต่ว่า เราเห็นเรื่องของ non manufacturing นะฮะ PMI เนี่ยปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องมาเป็นที่ 51.5 นะอย่างหนึ่งก็เพราะว่าภาคการก่อสร้างเนี่ยดีขึ้นนะครับผมก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องของ การใช้จ่ายภาครัฐไปกระตุ้นด้านการก่อสร้างนะครับผมทำให้ในเรื่องของอย่างน้อยเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มกลับขึ้นมาได้บ้างนะครับผมคือพูดง่ายๆคือนโยบายการคลังนั่นเองนะฮะแต่ภาพความเสี่ยงอีกตัวหนึ่งก็คือเงินเฟ้อยังค่อนข้างติดลบอยู่นะครับผมก็ตัวเลขประกาศในเดือนธันวาคมก็ยังติดลบนะครับผมมาลบ 0.5 แล้วก็ถ้าเป็น ตัว ดัชนีราคาผู้ผลิต PPI เนี่ยก็ติดลบมาติดต่อกันเป็นปีแล้วนะที่ประมาณลบ3นะครับผมนะฉะนั้นวิกฤตเรื่องของทั้งอสังหาทั้งเงินฝืดนะครับผมทั้งตลาดแรงงานที่การว่างงานค่อนข้างเยอะนี่ก็อาจจะยังกดดันในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่นะครับผมพี่วิทย์อาจจะแบบในช่วงที่ผ่านมาเห็น อุตสาหกรรมใหม่ของจีนอย่างเรื่องของรถ EV เนี่ยน่าจะเป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจจีนได้หรือเปล่านะครับผมรวมไปถึงเรื่องของตัวธุรกิจ renewable energy แล้วก็ธุรกิจแบตเตอรี่นะครับผมนะฮะในก็มีงาน paper ของทางฝั่ง Goldman Sachs นะฮะที่ Economist เขาจับมาเขาบอกว่า3อุตสาหกรรมใหม่เนี่ยอาจจะยัง ถึงแม้จะเป็นตัวผลักดันให้เศรษฐกิจจีนรุ่งไปแต่ยังถูกสองอุตสาหกรรมเก่านะครับผมก็คือในเรื่องของตัว ภาคอสังหานะฮะแล้วก็ภาคการผลิตรถยนต์ที่เป็นรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปหรือว่าตัวรถไอซ์เนี่ยกดดันอยู่นะครับผมเพราะว่าไซส์ของ EV เนี่ย แล้วก็อื่นๆเนี่ยประมาณ 3.5% แต่ว่าไซส์ของอสังหาประมาณ 23% มันก็เลยเป็นตัวฉุดรั้งนะฮะทำให้ GDP ของจีนเนี่ย ต่อให้รถ EV แล้วก็พันธมิตรเนี่ยจะดึงเศรษฐกิจจีนให้โตขึ้นประมาณปีละ 1% นะฮะแต่ว่าธุรกิจเก่าอย่างอสังหาเนี่ยดึงให้เศรษฐกิจตกต่ำลงประมาณ 1.7% นะครับผมที่เป็น growth เนี่ยมันก็เลยเป็นทำให้ตัวเศรษฐกิจจีนในภาพใหญ่ยังชะลอลงนะครับผมฉะนั้นในภาพของจีนเนี่ยจะไปได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเนี่ยก็คงต้องจับตาในเรื่องของนโยบายการเงินการคลังนะครับเราเห็นที่ผ่านมา money supply ของจีนเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับผมในขณะที่ ในฝั่งของตัวภาคการคลังเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปก็เริ่มเห็นการขับเคลื่อนด้านของการใช้จ่ายภาครัฐนะผ่านการลงทุนต่างๆที่มากขึ้นเพราะว่าเขาขาดดุลการคลังเพิ่มขึ้น1ล้านล้านหยวนนะฮะตัว 3.8% GDP เนี่ยตัวนี้มันก็จะค่อยๆเข้ามาช่วยนะครับผมเราก็มองภาพว่าน่าจะไปได้ต่อเนื่องแต่ว่าคงไม่ได้เติบโตอย่างแรงอาจจะชะลอลงนะฮะปีนี้ก็อาจจะโตประมาณ 4.8 จากปีที่แล้วที่ 5.2 ครับผมครับ
โอเค
อืมค่ะก็ถือว่ามีการ drop ลงมาจากปีที่แล้วด้วยนะคะปีที่แล้วค่ะประเทศไทยเราก็ถือว่าผ่านพ้นช่วงของการเลือกตั้งค่ะดร.ออสตินเพราะฉะนั้น
ครับ
ในช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้วต่อเนื่องมาถึงปีนี้เราตามต่อไม่ว่าจะเป็นในภาคต่างๆแต่สิ่งที่ยังคงกังวลกันอยู่ทางดร.จึงมองว่าอะไรที่ยังคงเป็นจุดฉุดที่ทำให้เศรษฐกิจไทยยังคงโตต่อไม่ได้ค่ะ
ครับ ครับก็ ภาพในช่วงของเศรษฐกิจไทยในช่วงปลายปีนะครับผมอย่างที่เคยได้คุยกับคุณเมย์ในหลายเวทีนะครับผมนะฮะก็จริงๆเนี่ยหลายฝ่ายก็มองกันว่าตัวภาพของเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับผมหลังจากการเลือกตั้งน่าจะฟื้นตัวได้นะครับเราก็มองจริงๆเรามองค่อนข้าง
อืม ค่ะ อืม
conservative ที่ 3% อันนี้คือในปีที่แล้วนะครับปรากฏว่าพอในช่วงปลายปีเนี่ยเราต้องปรับประมาณการลงเหลือแค่ประมาณ
อืมๆ ค่ะ
2.5 นะครับผมคือถึงแม้ว่าเราจะมองค่อนข้าง conservative สุดแล้วก็ตามนะครับผมแต่ว่าคราวนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับผมอย่างที่ทางฝั่งของพี่วิทย์ได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับผมก็คือเรื่องของ Digital Wallet เป็นหลักเนอะถ้า Digital Wallet มาเราก็มองว่าจะโตประมาณ 4.1 นะครับผมถ้าไม่มาก็จะโตประมาณ 3.2 นะครับคราวนี้เรามาดูว่าอ้าวแล้วโมเมนตัมเศรษฐกิจในช่วงหลังเนี่ยถ้ายังไม่มีมาตรการต่างๆเนี่ยในช่วงปลายปีเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมตัวเลขแบงก์ชาติก็ออกมานะครับผมเรียกว่าเติบโตอย่างค่อนข้างเปราะบางนะครับผมถึงแม้ว่าจะเห็นว่าตัวเลขเริ่มฟื้นตัวได้ในหลายส่วนไม่ว่าจะเป็น Import หรือว่าที่โตประมาณ 9.5 นะครับผมนะจากทั้งปีที่ติดลบประมาณ 2% กว่านะครับหรือว่าการบริโภคที่โต 7.4 นะครับผมอะไรต่างๆนะฮะรวมไปถึง Export ที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นโตประมาณ 3.9% นะครับผมแต่ไปดูไส้ในยังค่อนข้างน่ากังวลนะฮะอย่างในฝั่งของตัวการบริโภคนะครับผมเหมือนพี่วิทย์พูดเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมว่าเอ้ยการบริโภคหลักๆเนี่ยที่มันโตขึ้นนะครับผมอย่างดูกราฟขวาบนเนี่ยมันคือหลักๆคือเรื่องของ service นะครับ service เนี่ยพุ่งกระฉูดในช่วงกลางปีนี้โต 30-40% ก็เรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ตอนนี้ชะลอมาแล้วเหลือ 11% นะฮะแต่การบริโภคสินค้าที่เรียกว่าคงทนนะ durable หรือว่าไม่คงทน non durable นะฮะพวกอาหารหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยโตแค่ประมาณ 3% นะฮะในเรื่องของ non durable นะฮะถ้า durable หรือว่าสินค้าคงทนโต 0.2 แล้วก็ semi durable หรือเสื้อผ้าเนี่ยติดลบ 0.3 ด้วยนะครับอันนี้บ่งชี้ว่าการจับจ่ายของคนไทยเนี่ยยังค่อนข้างเรียกว่าเปราะบางแล้วกันนะครับผมนะฮะข้ามไปดูในเรื่องของการส่งออกนะครับผมอย่างที่เราคุยกันเลยนะครับผมการส่งออกเหมือนจะดูฟื้นตัวดีขึ้นนะถ้าฐานของ ตัวกรมศุลเนี่ยโตประมาณ 4.9% แต่ว่าถ้าดูดัชนีชี้นำการส่งออกเราก็ต้องดู PMI ของทางฝั่งของตลาดใหญ่อย่างอเมริกาของยุโรปอย่างของจีนเนี่ยคือต่ำกว่า 50 หมดเลยนะฮะของจีนดัชนี PMI อยู่ที่ 49 ดัชนี PMI ของอเมริกาเนี่ยที่เป็น manufacturing อยู่ที่ 48.2 แล้วก็ของยูโรอยู่ที่ 44.2 ด้วยภาพเช่นนี้ยังไงก็ตามเนี่ยมันแปลว่าความต้องการสินค้าเนี่ยถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมายังดีอยู่แต่ในระยะต่อไปในความเสี่ยงก็อาจจะมีขึ้นต่อเนื่องนะครับผมซึ่งมันก็จะหลีดไปสู่ในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมนะการภาคอุตสาหกรรมเนี่ยติดลบมาแล้วกว่า13 เดือนนะ13-14 เดือนนะครับผมล่าสุดยังติดลบอยู่ที่ 4.7 นะก็คงต้องติดตามดูว่าจะฟื้นได้หรือไม่อย่างไรและสุดท้ายที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงในช่วงหลังแต่ว่าน่าเป็นห่วงคือเรื่องของภาคเกษตรนะครับภาคเกษตรเนี่ย ล่าสุดนะครับผมเรื่องของรายได้เกษตรกรยังติดลบอยู่ที่ 3.6 นะครับผมเพราะว่าทั้งในเรื่องของการผลิตตัวสินค้าเกษตรอย่างข้าวเปลือกแล้วก็ผลไม้เนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องของภัยแล้งนะถึงแม้จะฟื้นตัวขึ้นบ้างอย่างราคาข้าวฟื้นขึ้นเพราะว่าปริมาณมันลดลงนะฮะรวมถึงราคายางในนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าในระยะต่อไปถ้าของมันไม่มีต่อให้ราคาขึ้นรายได้เกษตรกรก็ไม่มีนะครับผมฉะนั้นภาพเศรษฐกิจของไทยในช่วงระยะต่อไปก็คงยังคงค่อนข้างต้องจับตาครับผมครับครับ
ครับออสตินครับไม่ส่งกันบ้างราคาโภคภัณฑ์โลกดูง่าย
ค่ะ
ครับ
อย่างน้ำมันนะฮะเวลาที่มีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ชนกันราคาปรับขึ้นแต่ปีแล้วราคาโภคภัณฑ์โดยเฉพาะน้ำมันมันเสื่อง
ครับ
ปีนี้ออสตินมองเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์กับสินค้าโภคภัณฑ์อย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ ครับก็อย่างที่เคยมาเรียนพี่วิทย์นะฮะ แล้วก็ตอนนั้นคุณเฟิร์นนะฮะในรายการเราก็คงจับตาใน2เหตุการณ์หลักก็คือสงครามในเรื่องของตัวทางฝั่งของตะวันออกกลางนะครับผมซึ่งล่าสุดก็คือการพัฒนาการในเรื่องของคลองสุเอซนะครับผมมาสุดรวมถึงทะเลแดงนะครับในจุดหนึ่งและก็อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว รัสเซียยูเครนด้วยนะครับผมช่วงปลายปีเนี่ยนะฮะก็อย่างที่ในรายการนะฮะออกมาฉายภาพกันตลอดว่าเฮ้ยยังมีความเสี่ยงอยู่แต่ที่น่าสงสัยนะครับผมคือถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงนะฮะก็แต่ว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั้ง hard commodity หรือสินค้า หนักอย่างพวก ดีบุกตะกั่วทองแดงอะไรต่างๆนะครับผมสังกะสีอะไรเงี้ยไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเลยนะครับผมก็ทั้งปีที่ผ่านมาในติดลบประมาณ 12% คือพูดง่ายๆคือต้นปี 2023 อยู่ที่ 100 ปลายปีอยู่ที่ 88.4 นะครับผมดัชนีนะครับผมซึ่งผมเอามาหาค่าเฉลี่ยเนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวสินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็นสินค้าเบานะฮะอย่างเช่นพวกข้าวโอ๊ต ถั่วเหลืองตัวข้าวสาลีอะไรต่างๆก็ติดลบลงเช่นเดียวกันนะครับผมก็บ่งชี้ว่าถึงแม้ว่าความเสี่ยงยังมีอยู่แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งตัวเรื่องของเรือที่เดินผ่านคาบสมุทรของในฝั่งของทะเลแดงเนี่ยนะฮะกว่า 10% ของ โลกเนี่ยที่ถูกเรื่องของอาจจะต้อง divert หรือว่าอ้อมแหลมกูดโฮปไปนะครับผมซึ่งใช้เวลาประมาณ9วันเพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่สำคัญของราคาโภคภัณฑ์เนี่ยมันคือ demand นะครับผมแล้วเราก็มองภาพว่า demand มันชะลอลงค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องจากในช่วงหลังเนี่ย ตัวเรื่องของเรือเดินสมุทรเนี่ยนะครับผมเรือบรรทุกต่างๆเนี่ยมีการเพิ่มผลิตเพิ่มขึ้นนะหลังจากที่เกิดปัญหา supply chain ในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้อุตสาหกรรมการเดินเรือเนี่ยมีคำสั่งซื้อเรือมีการต่อเรือขึ้นมามากนะพอมีเรือเยอะขึ้นถึงแม้ว่าเรือจะติดจากในฝั่งของทะเลแดงก็ยังสามารถเดินทางผ่านกันอื่นๆได้ฉะนั้นเรื่องของตัวราคาโภคภัณฑ์ก็เลยไม่เพิ่มขึ้นฉะนั้นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ถึงแม้จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสิ่งยังไม่ได้กระทบต่อในเรื่องของราคาโภคภัณฑ์อย่างมีนัยสำคัญครับในมุมมองของเราครับรวมถึงในปีนี้ด้วยครับผมครับ
ค่ะสถานการณ์ของตลาดการเงินและการลงทุนค่ะดร.ออสตินปีที่แล้วรู้สึกว่าในตลาดตราสารหนี้เอ่ย
ครับ ครับ
พันธบัตรรัฐบาลเอ่ยรู้สึกว่าคึกคักมากๆเลยค่ะปีนี้มันจะต่อเนื่องจากปีที่แล้วหรือไม่มีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อในแง่กลุ่มตลาดการเงินและการลงทุนบ้างคะ
ครับ ครับอันนี้ผมอาจจะมองสวนหน่อยหนึ่งนะครับผมมันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องขออนุญาตเตือนนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าเราดูนะครับปีที่แล้วอย่างที่คุณเมย์พูดเลยว่าอย่างผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยค่อนข้างผันผวนมากนะครับต้นปีอย่างตัว10ปีเนี่ยอยู่ 3.88 นะฮะ พอปลายปีเนี่ยวิ่งขึ้นไปในช่วงหนึ่งเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ 4% กว่านะครับผมนะฮะ 4.59 ตอนนี้เนี่ยลงกลับมาอยู่ที่ 3.88 เท่าเดิมแล้วนะครับผมคือพูดง่ายๆคือถ้าเราถือพันธบัตร10ปีเนี่ยตาผลตอบแทนเท่ากับต้นปีที่แล้วแต่2ปีเนี่ยนะครับผมเรียกว่าลดลงซะด้วยซ้ำนะครับก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเป็นพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยการลงทุนในช่วงปีที่ผ่านมาได้กำไรนะจากถ้าอยู่ในช่วงกลางปีนี่ขาดทุนเละเทะนะครับผมคราวนี้ผลตอบแทนพันธบัตรที่มันลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ย 4.23 นะครับผมในกรณีของ2ปีแล้วก็10ปีที่ 3.88 เนี่ย เรามองว่าลงมาเยอะเกินไป นะครับผม สาเหตุหนึ่งเพราะว่าคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเกิดภาวะที่เรียกว่าตัว soft landing แล้วนะครับผมเงินเฟ้อไม่ชะลอลงนะฮะเศรษฐกิจโตไปได้ต่อเนื่องเนี่ยฉะนั้นดอกเบี้ยก็จะค่อยๆลดลงโดยที่เศรษฐกิจไม่มีปัญหาได้นะครับผมเลย price ตัวเรื่องของ2ปีอยู่ที่ 4.2 หรือพูดง่ายๆคือ ประชาชนมองว่าดอกเบี้ย Fed Fund ใน1ปีข้างหน้าอยู่ที่ 4.2 ซึ่งเรามองว่าค่อนข้างต่ำเกินไปในจุดนี้นะครับผมนะฮะ ทั้งปัจจัยทั้งด้านสถิติเองนะฮะดูจาก inverted yield curve ซึ่งอันนี้ลงในเชิงเทคนิคซึ่งอาจจะอธิบายยากนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้ามองในเชิงปัจจัยในเรื่องของตัวเศรษฐกิจอย่างเช่นว่าความเสี่ยงทางการเมืองในระยะต่อไปที่มากขึ้นที่เราต้องจับตาในเรื่องของการเจรจาร่างงบประมาณชั่วคราวใหม่นะครับผมใน 9 มกราคมกับ 2 กุมภาพันธ์ที่ 1อันที่2คือนโยบายการเงินอย่างที่เรียนไปว่าเฟดยังมีการดูดสภาพคล่องอยู่อีกนะผ่านการทำ QT แล้วก็อย่างหรือแม้กระทั่งการขาดดุลการคลังซึ่งในช่วงที่ผ่านมาอเมริกาขาดดุลมากขึ้นมันก็แปลว่าต้องออกบอนด์มากขึ้น bond yield มันก็จะต้องเด้งขึ้นภาพทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยทำให้เรายังกังวลว่า bond yield มีสิทธิ์ที่จะเด้งขึ้นมาได้นะครับผมคือพูดง่ายๆคือว่าตัว10ปีเนี่ยจากปัจจุบันที่อยู่ต่ำกว่า4เนี่ยจะต้องวิ่งขึ้นมาถ้าตามโมเดลเราเนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นมาถึง4ถึง 4.5 ในระยะยาวนะครับผมนะฮะ ในขณะที่ตัว2ปีเนี่ยนะอาจจะต้องขึ้นมาบ้างเพราะว่าตอนนี้มันต่ำลงมาค่อนข้างมากอยู่ที่ 4.2 อย่างที่ได้เรียนไปนะครับผมก็อาจจะต้องวิ่งขึ้นมาในระดับใกล้ๆกันนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าบอนด์ยิวมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นการลงทุนในหุ้นก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้นะฮะโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มอย่างเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับผมก็คงต้องจับตาแล้วกันนิดนึงแล้วกันนะฮะคือในมุมมองของเราเรียนสรุปก็คือว่าบอนด์ยิวมันลงมาค่อนข้างมากเกินไปครับในช่วงที่ผ่านมาครับผมครับ
ค่ะ
ครับอ๋อซึ่งเราอาจจะมีเวลาน้อยแต่ว่าเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ครับเรื่องคือเรื่องค่าเงินเพราะว่าดอลลาร์พอเฟดเองนะครับยุติวงจรการขาขึ้นดอกเบี้ยดอลลาร์อ่อนลงแต่ทีนี้
ครับ ครับ ครับ
prospect ในแง่ของเงินสกุลหลักครับหยวนเยนรวมถึงบ้านเราเองจะเป็นยังไงบ้างครับปีนี้
ครับ ครับ เรียนสรุปเลยแล้วกันนะครับผมว่าปีหน้าค่อนข้างผันผวนครับพี่วิทย์ครับ
อืม
สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าอย่างที่พี่วิทย์พูดเลยคือนโยบายการเงินเราเชื่อว่าในช่วงแรกเนี่ย ของปีเนี่ยตลาดยังค่อนข้าง happy ปัจจัยหลักก็คือจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีทิศทางที่อ่อนค่าอยู่
อืม
พอ once ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ย สกุลในเอเชียรวมถึงบาทเองเราก็จะแข็งค่าขึ้นนะฮะหยวนเนี่ยอาจจะค่อนข้างทรงๆเพราะเขาบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีสิ้นปีอยู่แถวๆ 7.1 นะครับผมเยนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแข็งค่าขึ้นอีกเพราะว่านโยบายการเงินของเขาเนี่ยจะค่อนข้างตึงตัวมากขึ้น yield curve control หรือแม้แต่การขึ้นดอกเบี้ยจะมีการพูดถึงมากขึ้นในปีนี้ใช่ไหมครับ ในช่วงแรกๆจะเป็นภาพเช่นนั้นแต่วันว่าเศรษฐกิจในไตรมาส 2ของอเมริกาที่จะเริ่มแย่ลงตามถ้าเป็นมุมมองของเราถูกต้องนะครับผมเฟดจะเริ่มมีการส่งสัญญาณว่าจะต้องเริ่มลดดอกเบี้ยแต่จะไม่ใช่สัญญาณที่ดีนะครับผมมันอาจจะทำให้ตัวเงินอาจจะไหลกลับไปในอเมริกาค่าเงินดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นและทำให้ค่าเงินบาทรวมถึงที่อื่นๆอ่อนลงค่อนข้างเยอะได้เรามองว่าในไตรมาสแรกบาทอาจจะอยู่แถวๆ34นะครับผมแล้วก็ลงไป อ่อนไปถึงประมาณ 36.5 ได้ในช่วงไตรมาส 2นะฮะตอนที่เฟดลดดอกเบี้ยนะครับผมนะฮะแต่หลังจากเนี่ยพอฝุ่นหายตลบแล้วจากการลดดอกเบี้ยที่สิ้นสุดของเฟดซึ่งเรามองว่าเร็วนะครับผมอาจจะประมาณ 2-3 เดือนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบาทจะค่อยๆ stabilize แล้วก็แข็งค่าขึ้นจาก 36.5 ขึ้นมาเป็น 36 แล้วก็ 35.5 ในระยะต่อไปทำให้ทั้งปีนี้เนี่ยบาทเฉลี่ยเนี่ยไม่ต่างจากปีที่แล้วที่อยู่แถวๆ 34.8 มากนักนะครับผมปีนี้อาจจะอยู่แถวๆ 35.5 ครับผมครับ
อืม
โอเคค่ะ เสาร์หน้าแล้วค่ะ ดร.ออสตินคะสำหรับ 13 มกราคมในการเลือกตั้งไต้หวันในรอบนี้ถือว่าเปิดปีมาก็เอาเป็นนัดแรกเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ประเมินยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์ของการเลือกตั้งบ้างคะ
ครับ ครับก็ปัจจัยสุดท้ายนะครับผมอย่างที่คุณเมย์และก็พี่วิทย์ได้คุยกันไปนะครับผมมาในคราวที่แล้วนะครับผมด้วยก็คือเรื่องของตัวภาพของพัฒนาการในเรื่องของการเลือกตั้งโพลล่าสุดนะฮะยังให้คุณรองประธานาธิบดีไหลใช่ไหมฮะ ท่านยังนำอยู่นะฮะ34นะครับผมอย่างที่พี่วิทย์คุณเมย์ได้เรียนไปนะครับผมก็คือว่า ภาพของปัจจุบันเนี่ยในฝั่งของไต้หวันเนี่ยรัฐบาลปัจจุบันคือรัฐบาลที่ค่อนข้างต่อต้านจีนถ้าได้รองประธานาธิบดีไหลออกมาความเสี่ยงยังมีอยู่เรียนสรุปง่ายๆอย่างนี้โพลปัจจุบันDPP
อืม
หรือพรรครัฐบาลเดิมยังนำอยู่หน่อยๆนะ34-31นะฮะในฝั่งผู้ท้าชิงจากก๊กมินตั๋งนะครับผมนะฮะแต่แน่นอนมันอยู่ใน
ค่ะ
margin of error อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นความเสี่ยงด้านตัวเรื่องของสงครามไต้หวันกับทางฝั่งของจีนเนี่ยอาจจะยังมีอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ผมค่อนข้างเชื่อว่าเอาเป็นส่วนตัวแล้วกันนะเชื่อว่า สิ่งที่คุณสีจิ้นผิงออกมาพูดที่คุณเมย์ได้รายงานไปในตอนช่วงต้นเนี่ยอาจจะเป็นการคล้ายๆว่าออกมาพูดบลัฟเฉยๆนะครับผมเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็คือว่า
อืม
จีนอาจจะอยากที่จะมาโฟกัสในแง่ของเศรษฐกิจมากขึ้นคงไม่อยากที่จะให้มีสงครามเกิดขึ้นในปีหน้านะครับเพราะเศรษฐกิจก็ค่อนข้างแย่ลงนะครับผมนะฮะในฝั่งของอเมริกานะครับผมก็ที่ผ่านมาทรัมป์เนี่ยนำไบเดนมาตลอดนะครับผมโพลล่าสุดเนี่ยก็จะอยู่แถวๆ46-44นะครับผมนะในฝั่งของตัวทรัมป์ต่อไบเดนแต่แน่นอนสิ่งที่มีความเสี่ยงในระยะต่อไปนี่คือประเด็นด้านตุลาการภิวัตน์นะฮะหรือว่าคดีความต่างๆนะตอนนี้มี2มลรัฐนะครับผมที่แบนไม่ให้ ชื่อของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอยู่ในบัตรเลือกตั้งนะครับผมคือรัฐ โคโลราโดแล้วก็รัฐเมนแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นศาลมลรัฐที่เป็นคนสั่งนะก็เป็นไปได้ว่าทางฝั่งของแคมเปญของคุณทรัมป์ก็จะนำเรื่องนี้ไปขึ้นไปศาลฎีกาสูงสุดของประเทศให้ตัดสินว่าจะ overrule ในประเด็นเหล่านี้หรือเปล่านะครับผมก็คงต้องติดตามดูอยู่ถ้าสมมุติว่าทั้งสองรัฐนี้ สามารถอยู่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้รัฐอื่นๆอาจจะแบนคุณทรัมป์นะเพราะที่ผ่านมา หลายฝ่ายก็มองว่าคุณทรัมป์เป็นคนที่กระตุ้นให้เกิดการประท้วงในตัวรัฐสภาในช่วงวันที่6มกราคมปี2020ในช่วงนั้นแล้วก็เกิดความสูญเสียไปอะไรต่างๆนะครับผมฉะนั้นประเด็นตุลาการภิวัตน์เนี่ยอาจจะทำให้ผลการเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็คงต้องติดตามประเด็นเหล่านี้อย่างใกล้ชิดรวมถึงประเด็นในเรื่องของการคลังของทางอเมริกาด้วยครับผมครับ
โอเคครบถ้วนนะครับออสตินขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ค่ะ
โอ้7
สวัสดีค
ครับ
ประเด็นจุกๆไปเลยนะครับก็หลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับที่ได้คุยกันนะครับผมไม่ได้ไล่เรียงที่นี่นะครับเพราะว่าครบถ้วนมากๆแต่เอาเป็นว่าหมุดหมายที่1ก่อนคือเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็คือเรื่องของไต้หวันเองว่าผลการเลือกตั้งนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องดูเพราะว่าก็วันเสาร์หน้าแล้วที่จะได้ดูนะครับส่วนเรื่องของ
่ะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
US หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าถ้าคู่นี้รีแมตช์กันจริงๆไบเดนทรัมป์มีคนถามว่าไม่มีหนุ่มคนนี้แล้วเหรอมี2คนนี้เหรอนะฮะแต่ทีนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่า
อืม
Electoral College นะครับของ2รัฐนั้นจะเป็นอย่างไรและทยอยมอนิเตอร์ดูว่ารัฐอื่นๆอีก48รัฐนั้นน่ะจะเป็นอย่างไรแล้วก็การเมืองอเมริกันจะเป็นยังไงเพราะต้องยอมรับนะครับว่าที่สุดแล้วสหรัฐอเมริกาคือประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเชิงเศรษฐกิจและในเชิงแสนยานุภาพและอิทธิพลด้วยก็ต้องจับตามองเรื่องของกระดานการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับน้องเมย์ครับ
อืม ใช่ค่ะ ทั้งการเมืองภูมิรัฐศาสตร์นะคะ รวมไปถึงในแง่ของสถานการณ์ของการเงิน รวมไปถึงนโยบายที่เกิดขึ้นแต่ละประเทศนะคะ มีผลทั้งหมดเลยต่อในแง่ทิศทางการลงทุน ตลาดการเงิน รวมถึงการลงทุนด้วยนะคะ ซึ่งดร.ออสตินเองก็ได้มีการเตือนกันด้วยนะคะ ทิศทางของค่าเงินในช่วงเดือนแรกของปียังคง happy กันอยู่ ยังคงต่อเนื่องจากในช่วงปี 66 กันได้นะคะ แต่ว่าประมาณสักกลางปีเราจะเริ่มเห็นการพลิกโผบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าประกอบกับในฝั่งของค่าเงินบาทของบ้านเราเองที่มีโอกาสกลับมาอ่อนค่าด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ